สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตี๊ฟตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่เอกนำรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 สิงหาคม 2565 ที่เวทีโอ้ยที่เวทีมวยราชดำเนินสเตเดียมครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นการชกระหว่างทักษิณเล็กสจ.โต้งปราจีนหรือว่าทักษิณเล็กดีเอ็นมวยไทยคือชื่อเดิมของเขาครับหนักพิกัด 140 ปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับ ก็คือรุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์140 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน น่าสนใจครับเดิมทีคู่นี้จะชกเป็นคู่ที่ 3 ของรายการช่วงแรกครับแต่ว่าอย่างที่ทราบครับมวยถอนกันหลายคู่พอสมควร ทีมงานผู้จัดเลยดึงคู่นี้มาเป็นคู่เอกนำรายการช่วงแรก มาดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ ชนะรุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์คู่ชกของเขาวันนี้ครับ และมาเสมอหลังขาวอสังประภัยล่าสุดก็พาท่าโดนหลังขาวอสังประภัยน็อกยกที่ 3 ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ขณะที่รุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์ครับฟอร์มช่วงหลังๆ ต้องบอกว่า น่าเป็นห่วงพอสมควรครับแพ้ฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยว แพ้ซุปเปอร์บอลอพิมลศรีล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยครับเอาชนะฉัตรเพชรสจ.โต้งปาจีนในยกที่ 3 ความได้เปรียบของชกอยู่ที่ใครต่อรอง บนเวทียกที่ 2 ครับ เคยเจอกันมา 2 ครั้งครับ ผัดแพ้ผัดชนะคนละครั้งวันนี้เป็นไฟแตกหักไฟที่ 3 ครับ ใครจะตีสกอร์ขึ้นนำห่างก่อน ทักษิณเล็กหรือว่ารุ่งกิจครับรอติดตามครับ พิกัดเวท 140 ปอนด์ที่สู้กันวันนี้แล้วก็มวยสไตล์คล้ายๆครับซ้าย ด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าทักษิณเล็กมีแข้งซ้ายเหลี่ยมไอคิวสมองมวยจุกจิกกับขณะที่รุ่งกิจครับซ้ายเหมือนกันครับแต่ว่าหนักแรงกว่าครับ ความแข็งแกร่งแข็งแรงดูได้เปรียบพอสมควรครับดูได้เปรียบกันคนละอย่างครับแม่ว่านี่ครับไอคิวของทางด้านทักษิณเล็ก อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับ เตะซ้ายไปเกี่ยวได้แล้วพับราคาแล้วก็โหนตัวขึ้นไปครับแต่สุดท้ายก็ไม่พ้นครับโดนหักล้มจนได้ครับขยับเดินต่อเนื่องครับทางด้านรุ่งกิจ เนี่ยจิ้มหมัดซ้ายแต่ว่าโดนทีเบรกไว้ก่อนครับขยับ สลับขาวางแข้งซ้ายก็ยังติดบัง โอ้ยซ้ายสั้นๆของรุ่งกิจครับแต่ว่ายังแรงไม่พอครับ ช่วงปลายยกที่ 2 ครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับหนูนักมวย 140 ปอนด์แต่ว่าดูกรรมการครับ ตัวใหญ่กับนักมวยก็น่าจะ 200 ปอนด์มีแน่ครับกรรมการหมดยกที่ 2 ครับพักให้น้ำก่อนครับ เนี่ยบนยกที่ 3 ครับโอ้โห นี่ครับโอ้ความแข็งแกร่งแข็งแรงของทางด้านรุ่งกิจครับยังจำไม่ทราบครับเมื่อกี้นี้ผมลืมกดชัตเตอร์ครับทำให้ถ่ายได้แค่ครึ่งยกที่3ครับแต่ว่ารูปเกมก็ยังเป็นแบบนี้ครับรุ่งกิจเดินเปิดเกมเข้าหาทักษิณเล็กดักวางแข้งซ้ายตลอดเกมการชกในยก3ที่ผ่านมาช่วงครึ่งยกแรกครับ นี่ครับพยายามจะเดินจับในตีครับโอ้โหขอโทษจริงๆครับพลาดจนได้ครับผมกดชัตเตอร์ไม่ติดครับ นี่ครับดูครับแข้งซ้ายของทางด้านทักษิณเล็กจะหยุดทางด้านรุ่งกิจอยู่หรือไม่โอ้โห ดูจับลูกนี้ครับโอ้โห เนี่ยลูกเกมที่ผ่านมาครึ่งยกก็เป็นแบบนี้ครับรุ่งกิจเดินจับใน ทางด้าน ทักษิณเล็กก็อยากวางแข้งซ้ายครับช่วงปลายยกครับ หมดยกที่3ครับโอ้โหเดี๋ยวตามกันต่อยกหน้าครับ ตามต่อยกหน้าครับ ตามกันต่อเกมบนที่ยกที่4ครับมาดูว่า2ยกที่เหลือต่อจากนี้ไปครับใครจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ ปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบน้ำเงินครับยังคงได้เปรียบอยู่5-2ครับยกนี้นี่ทักษิณเล็กไม่ถอยแล้วครับยืนปักหลักแรกกลางเวทีครับยกที่4พยายามจะวางแข้งซ้ายยาวๆอัดเข้าไปขยับดันดันระวางแข้งซ้ายยังไม่เข้าเป้าแข้งขวาเติมเข้ามา รุ่งกิจเองถ้า ตั้งรับบ่อยๆตั้งรับเยอะๆนี่ก็ดูไม่ดีครับเพราะว่ามีโอกาสโดนแข้งซ้ายของทักษิณเล็กได้ครับแต่ว่าจังหวะนี้บล็อกแขนไว้ครับตีได้ไหมบิด เด้งเข้าขวาโอ้ เกือบหลุดออกมานอกเวทีครับแต่ว่ากรรมการดึงไว้ทัน ขยับเนียบซ้าย ดันดันแล้วเด้งเข้าขวา บิดหักไม่มีอะไรครับจังหวะช็อตนี้ กรรมการแยกก่อนครับเดินต่อเนื่องครับทางด้านรุ่งกิจดันดันแล้วเสียบเข่าขวาครับ นี่ครับ ตั้งรับจังหวะ2ครับถ้ารุ่งกิจถอยนี่ ผมยังมองว่ามีโอกาสของทักษิณเล็กนะครับ โอกาสมากซะด้วยครับเพราะว่าทักษิณเล็กเองนี่ สไตล์ตั้งรับจังหวะ2ครับรุ่งกิจนี่ มาถอยมาตั้งรับดูว่าจะ ไม่ค่อยดีนะครับจังหวะนี้ขึ้นคอได้โอ้ ดูการจับในครับโอ้โหคอหายแล้วครับทางด้านทักษิณเล็ก เนี่ย ขยับเดินเบียดเข้าไปครับทางด้านทักษิณเล็กโยกเข้าไป ขยับซ้ายยังติดบัง แข้งขวา เนี่ยคอยเก็บกันบังโต้แล้วครับทางด้านรุ่งกิจ เหนียบซ้าย นี่ครับโอ้จังหวะนี้ของทักษิณเล็กถือว่าเป็นความเก่าของเขาครับนี่ครับแข้งขวาอัดเข้ามาขยับ โอ้แต่ว่าวงในเป็นของรุ่งกิจชัดเจนครับโอ้ รูปร่างการชกนี่ทักษิณเล็กดูได้เปรียบครับแต่ว่าพอจับในนี่ทางด้าน รุ่งกิจแข็งแรงเหลือเกินครับ 30 วินาทีสุดท้ายของยกที่ 4ทีมงานสั่งคุ้มแล้วครับทางด้านรุ่งกิจ มาที่ทักษิณเล็กเองก็ยังพยายามจะเดินวางแข้งซ้ายครับ หมดยกที่ 4ครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อยกที่ 5ยกสุดท้ายครับความได้เปรียบอยู่ที่รุ่งกิจแล้วครับแต่ว่าสถานการณ์ช่วงพักยกนี้บนล็อกมีอะไรกันเกิดขึ้นผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับดูครับมาตอนนี้ก็มาดูมวยกันก่อนครับ ยกสุดท้าย เกิดอะไรขึ้นผมเองก็ไม่ทราบครับ นี่ครับช่วงระหว่างคู่มวยของรุ่งกิจกำลังพักยก 4ครับ ยกสุดท้ายนี่บนล็อกเกิดอะไรกันครับชุลมุนไปหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหช่วงยกสุดท้ายครับ มวยก็เงียบแล้วครับ ดูสถานการณ์บนล็อกครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ที่เห็นเสื้อเหลืองอยู่น่าจะเป็นพี่โบสำโรงครับ หมดสี่ยกนี่ คนไม่ดูมวยบนเวทีครับแต่ว่าไปดูมวยบน ล็อกครับ ยังเคลียร์กันไม่จบแล้วครับเนี่ยมวยก็ต่อยกันไปครับข้างบนก็เคลียร์กันไป อีก40 วินาทีสุดท้ายครับเหตุการณ์ข้างบนดูน่าจะดูเดือดกว่าบนเวทีณตอนนี้แล้วล่ะครับ เนี่ยครับเหตุการณ์ บนเวทีณตอนนี้ครับ ไม่รู้ครับใครเป็นใครเยอะแยะไปหมดเลยครับแต่ที่เห็นอยู่น่าจะเป็นพี่โบสำนูครับเสื้อเหลือง หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวเราชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ งานรวบรวมมากันนานไปชูมือให้ทางด้าน รุ่งกิจบอลรุ่งโรจน์ครับเป็นฝ่ายชนะรุ่ง ชนะ ทางด้าน ทักษิณเล็กเรียนมวยไทยไปแบบสนุกกันเราท้ายๆสนุกทั้งบนเวทีแล้วก็บนล็อกนะครับว่ากันแบบนั้น